สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น Ford Ranger ลูกค้าเนี่ยประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างก็ตัดสินใจไปติดเป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon มา ลูกค้าบอกติดมา 5-6 ปีแล้ว แล้วก็พอดีตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมีปัญหาก็คือ ไฟมันหลุดข้างนึง ลูกค้าก็แก้ไขเองด้วยการใช้กาวร้อนติดไว้ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือ คัทออฟมันเอียงแล้วระยะไฟมันไม่ได้ ลูกค้าก็ตัดสินใจมันนานแล้วใช่ไหมครับ ก็ตัดสินใจปรับเปลี่ยนเลยจะมาเปลี่ยนเป็น ตัวเลเซอร์ bi LED Projector ตัวนี้ลูกค้าดูไว้เป็น GTR S35 S35 ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว Max นะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า ไฟหน้าที่ลูกค้าติดมาเนี่ยเป็น bi-xenon Projector อยู่แล้วมันสว่างแค่ไหน ตัวนี้เป็น bi-xenon Projector นะครับ สังเกตดู แสงข้างขวาเห็นไหมครับ เวลาพ่อค้าเอามือปิดเห็นไหม เห็นไหม ข้างขวานะครับ แสงไปอยู่นู่นเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าไฟมันหลุดนะครับ มันก็เลยเห็นเหมือนกับว่าเหมือนไฟติดข้างเดียวแต่จริงๆไม่ได้ติดข้างเดียวนะครับ ติดสองข้างเพียงแต่ว่าข้างซ้ายเนี่ยจะอยู่ในระยะมาตรฐานเห็นไหมว่าครับปิดข้างซ้ายไว้เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยข้างขวาอยู่ตรงนี้เอง มันเพี้ยนหมดแล้วนะครับ เพราะว่ารถชนมาเนาะตอนนี้ยัง ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยหลุดนะครับ แต่ไม่รู้ว่า โคมเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วดูรอยชนมันยุบไปแบบนี้นะครับ มันก็เลยเพี้ยนไปหมดเลย ลูกค้าเลยตัดสินใจที่แรกว่าจะซ่อมนะครับ แต่มันนานแล้วเนาะเลยตัดสินใจปรับเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นเลเซอร์ bi LED Projector เลย ตัวนี้เราอาจจะ วัดให้ดูหน่อยก็ได้นะครับผมค่าลักก็น่าจะสูงอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น bi-xenon Projector แล้วก็เท่าที่ดูแสงเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ตัวถูกๆด้วย เพราะว่าแสงค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวลองมาดูครับว่าเปลี่ยนเป็น GTR S35 เนี่ยมันจะสว่างกว่าหรือเปล่า ค่าลักมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ แสงมันจะเป็นยังไง ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เอาวงแหวนนะครับ เพราะว่าชุดวงแหวนของลูกค้าเนี่ยมีอยู่แล้ว เดี๋ยวยกชุดนี้ไปใส่เลย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้แสงมันมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นวัดเนี่ยมันอาจจะสูงหน่อย คัทอ๊อฟค่อนข้างเอียงนะครับ คัทอ๊อฟตั้งมาไม่ตรงเลย ค่อนข้างเพี้ยนเยอะเลย เดี๋ยวลองดู ระยะ test แสงของเราวัดค่าลักของเราเนี่ยอยู่ที่ 7.5 เมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเทียบกับร้านอื่นนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะดู ต่ำกว่าร้านอื่นเขานะครับ เพราะว่าระยะมันไกลนะครับ เป็นระยะมาตรฐานเลย 7.5 เมตร ตัวนี้ได้อยู่ที่ 427.6 ลักนะครับผมนะโอเค พอดีใส่เข้าก็ประมาณนั้นนะครับค่าลักนี่อยู่แค่ 400 กว่าๆเท่านั้นนะครับไม่ได้สูงเท่าที่คิด จริงๆคิดว่ามันซ้อนกันสองข้างแสงจะค่อนข้างสูง ค่าลักจะค่อนข้างสูงแต่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมโอเคลองมาดูครับว่าหลังที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็เหมือนเดิมแหละครับเพราะว่าลูกค้าติดตั้งโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงและค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay.
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมผลปรากฏคือรื้อมารถลูกค้าชนมานะครับแล้วก็มันมีจุดตั้งไฟที่มีการซ่อมไว้นะครับก็เลยเกิดข้อจำกัดในการติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับไม่สามารถติดตั้งตัวที่ลูกค้าเลือกไว้ที่แรกได้นะครับสำหรับ GTR S35 นะครับผมติดตั้งไม่ได้นะครับลูกค้าก็เลยเปลี่ยนเป็น Osram CBI Advanced Easy นะครับผมตัวนี้จบไปที่ 9,900 บาทนะครับ step นี้ นี่ครับผม โอเคลองมาดูกันครับผมว่าไอ้เรื่องหน้าตาเนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกเลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยติดตั้งโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วแต่ดูสิ่งที่ได้นะครับแสง นี่ครับผม คือต่างจากของเดิมมากๆนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีนะครับตัวนี้เป็น Bi LED นะครับจะต่างจากตัว ไบซีนอนนะครับไบซีนอนเนี่ยจะต้องรอ recharge นะครับผม Bi-LED เนี่ยเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยสว่างทันทีเลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าตัวนี้ได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่ของเดิมลูกค้านะครับรวมแสงธรรมชาติแสงนีออนอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยอยู่ที่400กว่าลักนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขยับรถไม่ได้ขยับป้ายนะครับยังอยู่ที่เดิมทุกอย่างครับเราจะวัดกันในจุดเดิมนะจริงๆตอนนี้วัดตรงไหนก็ได้แล้วเห็นไหมครับแสงเกลี่ยทั่วหมดแล้วแต่ว่า จะวัดจุดเดิมที่วัด โปรเจคเตอร์ลูกค้าที่ติดตั้งมาทีแรกนะครับผมลองดูว่าจะได้ค่าลักเท่าไหร่ไม่ได้ขยับรถไม่ได้ขยับป้ายนะครับผม ลองดูนะจาก400กว่าลักนะครับตัวนี้เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่ นี่ครับผม เห็นไหม2,232 ลัก 2,232 ลักนะครับเพิ่มมาจากเดิมเยอะมากๆนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าขับสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะแน่นอนนะครับและแสงลงพื้นดีมากๆนะครับสำหรับ Osram CBI Advanced Easy ตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวทีนี้ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับมันสว่างขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเนี่ยมันแยงตาขึ้นหรือเปล่าลองมาดูกันนะครับมองสวนตรงไปจากหน้ารถนะ นี่นะครับแต่ประเทศไทยนะครับไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับถ้าสวนตรงๆแบบนี้ชนครับผมประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับพ่อค้าจะเอากล้องให้อยู่เหนือระดับโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ เจอ blue effect และแยงตาทันทีนะครับผมเจอ blue effect และแยงตาทันทีสังเกตดูว่าเวลาที่พ่อค้าค่อยๆลดกล้องนะ ค่อยๆลดจะไม่มีแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาไม่มีเลยนะครับแยงคือแยงทันทีเลยนะครับเพราะว่า Cutoff เนี่ยตัดเป็นเส้นชัดเจนแบบนี้นะครับถ้าอยู่เหนือระยะ Cutoff ขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีแสงขึ้นมาส่องนะครับมันก็จะไม่แยงตาใครแน่นอนนะครับถ้าเราปรับตั้งไฟหน้าให้อยู่ในระยะมาตรฐานไม่แยงตาแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราปรับจนสูง over เกินไปอันนี้ก็แยงตานะครับผม Cutoff ตัดชัดเจนอยู่แล้วเราปรับตั้งไฟมาตรฐานนะครับด้วยการใช้ เลเซอร์ระดับนะครับแบบนี้ปรับตั้งไปเลยตัวนี้เป็น Bi-LED นะครับมีสูงต่ำในตัวเหมือนเดิมนะตอนลูกค้าติดมาเนี่ยก็เป็นไบซีนอนนะครับมีสูงต่ำในตัว นี่ครับผม ติดตั้งเสร็จไปนะครับไฟจะต้องไม่โชว์ไม่ตัดนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับผม นี่นะ ไฟไม่โชว์ไม่ตัดนะครับใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ step ปิดเลยนะครับผม เปิดมาเป็น auto นะครับ auto ตัวนี้ก็ตอนนี้อยู่ในอาคารมันค่อนข้างมืดมันก็จะติดเลยนะครับแล้วก็ step ไฟหรี่นะครับผม step ไฟหน้าเห็นไหมที่เราล็อกนะครับไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ถ้าปิดไฟหน้านะครับไฟพาร์ท ติดเป็นไฟสูงใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับครบทุกฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับผม โอเคลองดูกันครับ สว่างขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับเยอะกว่าเดิมมากๆเลยสำหรับไบซีนอนนะครับพอมาอัปเกรดเป็นเลเซอร์ bi-LED แล้วเนี่ยสว่างขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆทีนี้เดี๋ยวลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตาแบบจำลองสถานการณ์นะครับเพราะว่าแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตรงนี้ออก ให้แสงไฟหน้าของ Ford Ranger นะครับสะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับ Ford Ranger คันนี้เราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม ตัวนี้ไฟหน้าปิดอยู่นะครับกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับผมเปิดไฟหน้านะครับเอากล้องเข้าไปในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนะครับผมสังเกตดูเห็นไหมไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับไฟสูงอันนี้แยงตาแน่นอนปกติครับผมต่ำไม่แยงตาสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมโอเคครับผมรอๆจบๆเลยนะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิลกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับแล้วก็เรามีงาน มีประกันเกี่ยวกับงานติดตั้งเนี่ยให้10 ปีนะครับผมไม่ว่าจะมีของมาเอง มาแก้ไขหรือว่าจะมาติดตั้งใหม่เลยจะติดตั้งตัวถูกตัวแพงรถจะเก่าจะใหม่เราทำเหมือนกันหมดนะครับผม มีรับประกันงานติดตั้งให้10 ปีนะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานติดตั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะครับแก้ไขให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมงานสายไฟนะครับบัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับในกรณีที่ต้องมีการตัดต่อนะครับแต่คันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟนะเพราะว่าวงแหวนเนี่ยลูกค้าก็ยกของเดิมมาใส่อยู่แล้วนะครับผม ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ร้อยสายไฟผ่านกระดูกหูทุกเส้นนะครับผม แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับในการเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้เลยนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ทั่วประเทศเลยครับผมโอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทเบเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยอง ช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.